ปืดแป๊ก เนี่ยเปิดรีวิวเลยป่ะ ตรงนี้แหละวางของได้ Ulanzi F08 เป้สะพายหลังพกพาไปได้ทุกวัน แต่ว่าใส่กล้องได้ ตัวนี้เบาเป็นโพลีเอสเตอร์กันน้ำไซส์มันจะประมาณนี้เราจะเห็นซิปด้านหน้า เปิดปุ๊บลึกเลย ช่องเล็กๆ อีก 2 ช่อง ใส่อะไรที่เราหยิบบ่อยๆเนี่ยหนึ่งช่องเราสามารถหิ้วได้นะ เป็นกระดุมแป๊กๆ ช่องที่2นะเป็นช่องใส่โน้ตบุ๊กความลึกมันถึงศอกเลยนะ ช่องต่อมาคนละช่องซิปกันนะ อันนี้มันมีเหมือนชั้นอยู่ตรงนี้ปลดออกได้นะ เดี๋ยวมันจะมีฟังก์ชันซ่อนอยู่ข้างใน เอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้มันมีซิปที่เราสามารถใส่อะไรก็ได้ หน้าซิปก็จะมีช่องตะข่ายอีก 2 ช่อง ฝั่งนี้มีซิปที่เราเปิดเข้าไปเก็บของได้ ถ้ากับว่าช่องตรงนี้4ช่องเข้าไปแล้วนะ ข้างๆนะเราปลดล็อกออกมาเปิดแป๊กดึงกระเป๋าอีก1ใบออกมาได้เลย เนี่ย ตรงนี้เป็นแม่เหล็กปิดเข้ามา ปลดตรงนี้ออกได้ ปลดออกไป เป็นกระเป๋าใบใหญ่เลย มันคือกระเป๋าที่เราสามารถจะใส่กล้องได้ ตัวเพาตัวเนี้ยให้มาด้วยสายคล้องนะ เก็บไปในนี้ก็ได้ มีซิปอีก แล้วมีซิปหน้าอีก นี่ detail มันเยอะมาก ยัดเข้าไปได้เลย เนี่ย ปิด ที่เป็นแม่เหล็กนะ รูดปิดตรงนี้ได้เลย สังเกตมีซิปซ่อนอีก1ซิป เหมือนเป็นช่องลับอะเก็บอะไรได้เยอะมาก อันนี้เราปิดได้ คล้องกับคันชักกระเป๋าล้อลากสะดวกเลย ล็อกตรงนี้ ใบเดียว อย่างจบสบายมาก ไปละ อ่ะ โอเค